บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการครูต้นคุยข่าวก็พบกันในช่วงเวลาแบบนี้ 11 โมงเป็นต้นไปนะครับจนกระทั่งถึงเวลาเกือบเที่ยงนะพี่น้องก็มาชมสาระเรื่องราวข่าวสารนะผมก็จะนำมาเล่าให้กับพี่น้องได้ฟังเนี่ยประมาณ 4-5 ข่าวนะครับโดยประมาณแล้วก็เป็นเรื่องราวที่จะมาเจาะลึกพูดคุยกันกับเรื่องราวใกล้ๆตัวโดยใช้หลักการตีให้คน คนให้เคี่ยวเคี่ยวทุกข่าวนะครับกับรายการครูต้นคุยข่าวในวันนี้ก็อยากจะบอกกับพี่น้องนะครับนำเสนอในเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องเน้นย้ำเลยว่าเป็นสังคมในประเทศไทยนะครับอาจจะมีเกาะติดสถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างมีการเจาะลึกเรื่องราวต่างๆกันบ้างนะครับไปที่ข่าวแรกของวันนี้เลยครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะเปิดด้วยกับข่าวที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะสำหรับพี่น้องที่รับชมเราอยู่นะครับแล้วก็ประชาชนคนไทยนะเนื่องจากว่ามีการ ประกาศออกมาจาก ทาง รองโฆษกนะครับประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการประกาศออกมาว่าจะมี3แพ็กเกจท่องเที่ยวนั้นเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับ3แพ็กเกจท่องเที่ยวนี้คืออะไรไปกันที่แพ็กเกจแรกกันก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะเป็นแพ็กเกจเที่ยวในโครงการท่องเที่ยวกำลังใจ การท่องเที่ยวกำลังใจนี้คือการท่องเที่ยวในรูปแบบของการท่องเที่ยวที่เป็นกระบวนการสาธารณสุขนะเป็นการรักษาโรคเป็นกระบวนการสอบต.ตำบลนู่นนี่นั่นนะครับในเรื่องของกระบวนการทางสาธารณสุขแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณนะ กระบวนการนวดนะสมุนไพรต่างๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ในทั้งต่างจังหวัดและก็ ในกรุงเทพนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการแจกแพ็กเกจการท่องเที่ยวนะเห็นบอกว่าจะมีการใช้งบประมาณเนี่ยในสำหรับแพ็กเกจที่1เนี่ยถึง 2,400 ล้านบาทฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับรัฐบาลเองนะครับก็ มองเห็นนะครับถึงความสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้อันนี้เป็นเพียงแพ็กเกจแรกเท่านั้นนะครับซึ่งมีการนำเสนอโดยนะครับคุณไตรสุนีนะครับ ไตรสันสนกุลนะครับก็เป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสนะครับมี ผลงานในเรื่องของการผลักดันในโครงการต่างๆมากมายนะครับในโครงการที่2ในแพ็กเกจเที่ยวโครงการแรกนะครับโครงการท่องเที่ยวกำลังใจนะครับโครงการที่2ในแพ็กเกจเที่ยวตรงนี้คือโครงการเราไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งโครงการเราไปเที่ยวด้วยกันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการที่พี่น้องเนี่ยได้รับนะเงินปันผลจากการท่องเที่ยวเนี่ยมูลค่าก็ประมาณ 3,000 บาทไม่เกินนะต่อวันฉะนั้นแล้วเนี่ยหากพี่น้องลงทะเบียนทันหรือว่าอาจจะเป็นการใช้เงินผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการ confirm จากคณะรัฐบาลแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าเป็นการเสนอนะครับของรองโฆษกนะครับ นายกรัฐมนตรีรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีมาอัพทีนะครับแล้วก็ต้องบอกกับพี่น้องก่อนเลยว่าส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่พี่น้องนั้นจะต้องมีการลงทะเบียนเปลี่ยน เพื่อ เข้าสู่ โครงการที่2เนี่ยได้นั่นก็คือโครงการที่เราไปเที่ยวด้วยกันโครงการที่2นะเราไปเที่ยวด้วยกันโครงการที่1ท่องเที่ยวกำลังใจทีนี้มาสู่โครงการที่3ครับโครงการนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบชื่อมากๆนะนั่นก็คือโครงการเที่ยวปันสุขคงไม่ใช่เที่ยวปันสุขแบบที่มีข่าวแถว จังหวัดปทุมธานีนะที่มี ซอยปันสุขเกิดขึ้นไม่ใช่แบบนั้นนะพี่น้องนะอย่าเข้าใจผิดนะใจเย็นๆนะ ท่านผู้ชมนะครับถ้าเที่ยวปันสุขแบบนั้นต้องไปเที่ยวอาบอบนวดแบบนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เนี่ยเที่ยวปันสุขเป็นโครงการของรัฐบาลของเรานะครับมีการ นำเสนอนะในที่ประชุมของสำนักนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ครับว่าการสนับสนุนนะในเรื่องของการ เดิน การประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยโดยเฉพาะเงินสะพัดในการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีกระบวนการด้วยกันเนี่ยนะครับไม่เกิน 1,000 บาทด้วยกันในส่วนของการท่องเที่ยวปันสุขนะครับ 1,000 บาทตรงนี้พี่น้องสามารถใช้อัตราเงินในส่วนของรถเช่านะรถประจำทางนะครับแล้วก็ในส่วนของสายการบินเรียกง่ายๆว่าโครงการเที่ยวปันสุขนี้พี่น้องสามารถใช้ในส่วนของ บริการในเรื่องของยานพาหนะนะครับการเดินทางเป็นต้นในส่วนของเที่ยวกำลังใจใช้ในส่วนของอะไรล่ะก็กระบวนการระบบสาธารณสุขนู่นนี่นั่นนะครับยิ่งไปกว่านั้นโครงการที่2คือโครงการ ไปเที่ยวด้วยกันนะครับโครงการนี้แหละพี่น้องที่จะได้ไปเที่ยวกับสถานบริการต่างๆที่เป็นโรงแรมห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ธุรกิจตามชายทะเลหรือว่าจะเป็นที่พักตามอุทยานต่างๆที่มีที่พักเนี่ยพี่น้องสามารถไปใช้ได้เน้นย้ำว่าจะต้องเป็นส่วนที่เข้าโครงการนะผมเนี่ยคิดเอาไว้เลยว่าคงจะคล้ายๆกับ ร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทยที่พี่น้องเนี่ยต้องกดลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนเล่านะครับแต่จะเป็นอย่างไรนั้นขอให้รัฐบาลได้มีมติออกมาก่อนจากครม.นะถ้าเกิดมีมติออกมาจากครม.เมื่อไหร่นั่นแหละพี่น้องครับเตรียมตัวเฮได้เลยสำหรับแพ็กเกจท่องเที่ยวนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆท่านเนี่ยคงอยากจะ ไปเที่ยวกันพอสมควรแล้วคงอยากที่จะไป เที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะแล้วถ้ายิ่งมีแพ็กเกจแบบนี้มีมาตรการเยียวยาแบบนี้เนี่ยมาช่วยเหลือประชาชนอีกมาช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยอีกที่มีวิกฤตแบบนี้เนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับก็ขอให้นะ แพ็กเกจเที่ยวในโครงการต่างๆนี้ไม่ว่าจะเป็นโครงการเที่ยวปันสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการเที่ยวนะครับ ด้วยหัวใจนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการเที่ยวนะครับ3โครงการนี้เนี่ยก็ต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากให้พี่น้องนั้นได้ อยากให้ท่านผู้ชมนั้นเนี่ยนะครับได้ เรียกได้ว่าอยากให้โครงการนี้เนี่ยผ่านเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยได้รับนะแพ็กเกจโครงการท่องเที่ยวนี้จากรัฐบาลทุกๆท่านเลยทีเดียวนะครับไปที่ข่าวต่อมาของวันนี้กันนะครับหรือทำไมนะครับข่าวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เกิดที่ไหนเลยนะเกิดที่ประเทศไทยเรานะเป็นอาคารเรือนไทยนะครับในสมัย สงครามโลกครั้งที่2ที่บริษัทต่างชาติเองเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทย ซึ่งมีอายุมากกว่า120 กว่าปีเลยทีเดียวฉะนั้นครับพี่น้องครับ ท่านผู้ชมครับผมกำลังจะบอกอย่างนี้ครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัด แพร่นะครับเกิดอะไรขึ้นที่จังหวัดแพร่ครับมีกลุ่ม <coughs> ประชาชน คนรักของเก่าคนรักประวัติศาสตร์คนรักเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และกลุ่มประชาชนคนเมืองแพร่นะครับไปร้องต่อนายอำเภอจังหวัดแพร่ <coughs> ถามว่าไปร้องทำไมไปที่ว่าการอำเภอทำไมเนื่องจากว่า ตึกนะครับอาคารทรงแบบนี้เนี่ยเป็นเรือนไม้เป็นไม้นะครับแล้วก็มีความเก่าแก่เนี่ยถึงอายุ120กว่าปีถูกรื้อ จึงมีการตั้งคำถามจากกลุ่มที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นว่ารื้อทำไม นายอำเภอ จะตอบกับประชาชนอย่างไรคนเมืองแพร่ตอบกับกลุ่มต่างๆในเมืองแพร่อย่างไรนะครับต้องบอกก่อนว่าเล่าย้อนไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์กันสักนิดหนึ่งว่า <coughs> ตึกหลังนี้เนี่ยเป็นตึกที่ทางประเทศอังกฤษนะครับในตอนที่เขานั้นเนี่ยได้มาตั้งบริษัทในประเทศไทยเขานั้นเนี่ยก็ได้ตั้งบริษัทอะไรรู้ไหมครับบริษัทในการค้าไม้เกิดขึ้นและบริษัทในการค้าไม้ตึกหลังนี้แหละที่เป็นตึกของบริษัทของเขาในการค้าไม้ของชาวอังกฤษค้าไม้ส่งไปที่ไหนล่ะก็ส่งไปให้อินเดียส่งไปให้จีนส่งไปให้เมียนมาในปัจจุบันนะครับแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษทั้งนั้นนะครับแล้วอังกฤษเองเนี่ยก็นำไม้จากบ้านเรานี่แหละไปค้าไปขายนะครับที่ประเทศต่างๆแล้วก็ <coughs> มาจดเป็นบริษัท ดัชอินเดียตะวันออกณตอนนั้นนะครับในช่วงที่มีการ ล่าอาณานิคมนะแล้วก็มีการ ใช้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นที่นะครับผลิตไม้เนี่ยส่งไปให้กับประเทศที่เป็นอยู่ภายใต้อาณานิคมของตัวเองนั่นแหละก็ถือว่าเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ จะบอกว่าตึกไม้เก่าๆเนี่ยมันบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าไม่มีคุณค่าอะไรมากเอาไปสร้างโรงแรมสร้างอะไรดีกว่าที่มันสามารถสร้างทรัพย์สินสร้างเงินทองเข้าให้กับจังหวัดแต่จริงๆแล้วเนี่ยตึกไม้เก่าๆหลังนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวไงครับมันมีสตอรี่พอมันมีเรื่องราวแล้วมันมีสตอรี่แล้วครับท่านผู้ชมครับมันจึงมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เกิดขึ้นทีนี้เนี่ยเรารื้อทำลายไปแล้วเนี่ยคำตอบคือถ้าจะเอาตึกหลังนี้อาคารหลังนี้กลับมาเนี่ยก็คงจะยากแล้วคงจะลำบากแล้วนะครับฉะนั้นแล้วครับในอำเภอนะครับจังหวัดแพร่เมืองแพร่จะตอบกับคนรักเมืองแพร่อย่างไรจะตอบกับกลุ่มคนต่างๆที่ทวงถามเรื่องราวต่างๆเหล่านี้อย่างไรฉะนั้นแล้วนะครับตึกหลังนี้ถึงแม้ว่าจะถูกรื้อไปแล้วแต่ผมเชื่อว่าจะอยู่ในความทรงจำของคนเมืองแพร่ตลอดไปและจะเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ตราตรึงอยู่ในหัวใจจนกว่าคนคนที่เห็นอยู่นั้นจะหมดลมหายใจไปนั่นเองนะครับไปที่ข่าวต่อมาของวันนี้กันนะครับ <coughs> ข่าวที่3วันนี้ครับเพิ่งสดๆร้อนๆเลยนะ มีสาวนะครับคนหนึ่งเนี่ยเขาขับรถอยู่บริเวณทางด่วนนะครับหรือที่เราเรียกกันว่ามอเตอร์เวย์นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับข่าวนี้เนี่ยก็ต้องบอกกับพี่น้อง ท่านผู้ชมกันก่อนเลยว่าไม่ใช่ใครอื่นใดนะครับเป็นเรื่องราวของที่มีการพูดคุยกันกระหน่ำโซเชียลเลยทีเดียวนะทั้ง Twitter เองนะครับแล้วก็ <coughs> ในส่วนของFacebook ก็ดีเนี่ย <coughs> เพราะว่ามันมีคลิปไงครับ มีคลิปในเรื่องของรถตู้นะครับของข้าราชการเป็นข้าราชการในกระทรวงเกษตร และสหกรณ์การเกษตรเป็นกระทรวงเกษตรที่มีการขับปาดหน้าผู้หญิงคนหนึ่งบนมอเตอร์เวย์แล้วมีการบันทึกวิดีโอเอาไว้ได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับมีการแถลงข่าวนะวันนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วจากนายอนันต์สุวรรณรัตน์นะครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่านะครับตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าถ้าหากมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยจะเจอโทษหนักอย่างแน่นอนแต่ล่าสุดก็ออกมาขอโทษขอโพยเอาไว้แล้วเพราะเนื่องจากว่ามันมีคลิปเอาไว้มัดตัวมีคลิปเพื่อเป็นหลักฐานนะครับในการ เห็นให้เห็นถึงเรื่องราวตรงนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคุณ นายอนันต์สุวรรณรัตน์เนี่ยนะครับปลัดกระทรวง ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับก็ได้ออกมานะบอกกับ สื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนว่าขอโทษแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีการประพฤติผิดอีกก็จะโดนโทษหนักอย่างแน่นอนนะครับยิ่งเป็นกระทรวงเกรด A ในประเทศไทยด้วยแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง กระทรวงนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ เรื่องราวต่างๆที่พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยจับตามองอยู่พูดถึงเรื่องราวตรงนี้อยู่แล้วก็พูดคุยกันอยู่นั่นเองฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวเรื่องราวที่ให้เห็นถึงวงการข้าราชการที่ เรานั้นอย่าคิดว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้จับจ้องไม่ได้จับตามองเราอยู่แต่ที่ไหนได้นะครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องราวใกล้ตัวของประชาชนของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะว่าถนนนั้นผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะได้ใช้ร่วมกันนะครับก็ไปที่ข่าวต่อมาของวันนี้ นะครับก็อยากจะขอนำเสนอข่าวนะครับในส่วนของวงการการเมืองในส่วนที่2ท่านคนนี้นะครับคือหัวหน้าพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับหม่อมเต่านะครับหรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่าหม่อมราชวงศ์ นะครับ หม่อมราชวงศ์ ท่านนี้เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นรัฐมนตรี กระทรวงแรงงานนะครับซึ่ง ต้องบอกกับพี่น้องประชาชน ต้องบอกกับ ท่านผู้ฟังทุกท่านว่าตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานมานะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยเป็นอย่างยิ่งเลยนะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็ต้องบอกกับ ท่านผู้ชมทุกท่านว่าเมื่อเจอกับเชื้อไวรัสโควิดแล้วเนี่ยนะครับทำให้ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเนี่ยทำการบ้านอย่างหนักเลยนะสำหรับหม่อมราชวงศ์จตุมงคล โสนุกุลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เรียกได้ว่าต้องทำการบ้านอย่างหนักมากๆในเรื่องของกระทรวงแรงงานเพราะว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยมี ประกันสังคมที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงแรงงานและมีหนำซ้ำนะครับยังมีการร้องเรียนนะ ประกันสังคมเนี่ยเยอะมากเลยในช่วงของเชื้อไวรัสโควิดที่ผ่านมาหม่อมราชวงศ์จตุมงคลนะครับ จึงไม่ได้เป็นรัฐมนตรีที่ทำงานได้เข้าเป้าในรัฐบาลชุดนี้มีเรื่องราวต่างๆเข้ามาโจมตีรัฐบาลมากมายเกี่ยวกับการให้เงินล่าช้านู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายในเรื่องของการฟ้องร้องอื่นๆนะครับนี่ยังไม่นับ ในส่วนของการที่หักตรงหักเป๊ะ นะครับจากการที่ กระทรวงแรงงานที่ได้ดูแลประกันสังคมตรงนี้เนี่ยจึงเป็น ผลงานเป็นงานที่หนัก แล้วก็เป็นงานที่ หม่อมราชวงศ์จตุมงคลนี้ต้อง เขาเรียกว่าแก้ไข นะครับอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะด้วยกับสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิดที่ทำให้นะครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยของรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านนี้เนี่ยนะครับได้ไม่ได้เข้าเป้าตามที่คาดหวังเอาไว้แต่ข่าววันนี้เนี่ยไม่ได้มีเรื่องราวของการที่ทำผลงานไม่เข้าเป้าตามเป้าหมายตามเป้าประสงค์อย่างเดียวนะคือมีข่าวแว่วๆมานะว่าหม่อมราชวงศ์จตุมงคลท่านนี้เนี่ยหรือว่าหม่อมเต่าเนี่ยจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรครวมพลังประชาชาติไทย สำหรับเก้าอี้หนึ่งเก้าอี้ตรงนี้ที่ได้เข้าไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าหากหม่อมราชวงศ์จตุมงคลออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค รวมพลังประชาชาติไทยเมื่อไหร่แล้วคุณสุเทพเทือกสุบรรณจะเป็นอย่างไร ต้องอย่าลืมนะว่าพรรคนี้เนี่ยเขา มีคนที่นะครับ มีคนที่เป็นโลโก้ของพรรคนั่นก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณฉะนั้นแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปในพรรคการเมืองนี้แล้วยังได้หมอเหวงนะครับจากพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปเสริมทัพนะครับจากตรงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับพรรครวมพลังประชาชาติไทยเองจะ ถึงจุดจบหรือไม่นะครับเป็นพรรคเฉพาะกิจแบบที่เขาเคยกล่าวกันไว้หรือเปล่านะครับจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับก็ให้ผู้ชมติดตามกันนะครับไปที่ข่าวต่อมาวันนี้เกาะติดสถานการณ์ต่างประเทศก่อนที่จะ ไปเกาะติดสถานการณ์ต่างประเทศนะครับมาสู่การที่ธนาคารออมสินนั้นนะครับช่วยให้คุณนั้นได้ทำการชะลอหนี้ชะลอการชำระเงินนะครับบัตรเครดิตและเงินสดทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสนะที่ พี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ยนะครับจะได้รับการชะลอในการใช้เงินต่างๆในการชดใช้หนี้สินต่างๆนะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมีมาตรการนะในการลดเงินต้น เงินดอกเบี้ยนะครับจากธนาคารออมสินอีกด้วยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในโครงการนี้ครับ GSB Refinance ลูกหนี้ดี เรานั้นลดหนี้ให้นะครับลดหนี้ให้ในตรงนี้นะครับคือลดดอกเบี้ยให้กับพี่น้องประชาชนต้องบอกว่า ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาธนาคารออมสินเองถือว่ามีบทบาทอย่างมากในเรื่องของการปล่อยเงินกู้นะ ประมาณ 10,000 บาทเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนโดยไม่ได้ดูถึงเรื่องราวต่างๆมากมายในส่วนของเงื่อนไขคนค้ำประกัน ในส่วนของการกู้เนี่ยก็คือมีเงื่อนไขที่ไม่ยากฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้รับนะ เรื่องรับเงินกู้จากธนาคารออมสินกันเนี่ยพอสมควรเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ กระบวนการตรงนี้ธนาคารออมสินจึงเห็นนะถึงความสำคัญในการที่จะต้องช่วยพี่น้องประชาชนชะลอการชำระบัตรเครดิตและบัตรเงินสดตรงนี้นะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่แล้วเป็นหนี้ธนาคารออมสินนั้นไปทำเรื่องในโครงการนี้ได้ GSB Refinance ลูกหนี้ดีนะครับหรือจะเป็นในส่วนของโครงการธนาคารออมสินมาตรการเพื่อช่วย ประชาชนในยุคโควิดนะครับ2โครงการนี้นะพี่น้องนะอย่าลืมที่จะไปใช้บริการ ในโครงการนี้เพื่อลดหนี้ลดสินลดต่างๆลดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าในระบบอิสลามนั้นเนี่ยนะครับเรื่องราวของการ เงินกู้อะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ฉะนั้นแล้วเนี่ยบัตรเงินสดตรงนี้ถ้าเกิดใครมีนะ ก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเรา ก็อาจจะมีก็เหมือนกันนะแต่แสดงว่าบัตรเงินสดตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดใครมีเนี่ยก็อย่าลืมที่จะ ไปเข้าโครงการเพื่อที่ตัวเองนั้นเนี่ยจะได้ลดหนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก่อนจากกันไปครับก็สนับสนุนให้กับโครงการของมูลนิธิรอฟฮานได้ในโครงการกุรุบานสุขนะพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับจะร่วมทำกุรุบาน กับมูลนิธิรอฟฮานนะในรายการครูต้นคุยข่าวเราก็ยินดีเลยนะครับก็อย่าลืมนะพี่น้องครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเข้าสู่ตัวที่6แล้วส่วนที่1พี่น้องท่านใดสนใจนะในส่วนของ กุรบานสุขนะครับก็อยากให้พี่น้องนั้นได้ร่วมกันเติมเต็มเข้ามาสนับสนุนกันเข้ามานะในส่วนของโครงการกุรบานสุขนะครับก็ตอนนี้เนี่ยตัวที่6ส่วนที่1ส่วนละเท่าไหร่เอ่ย 4,500 บาทนะพี่น้องนะ 4,500 บาทตรงนี้นะครับก็พี่น้องจะได้รับส่วนไป5กิโลกรัมด้วยกันส่วนที่เหลือนั้นนะครับเราจะนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องคนยากไร้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็คอมเมนต์มาได้โทรสายสด 020728078 นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการที่พี่น้องนั้นจะโทรไปธุรการก็ได้นะ 0913331103 นะครับเรายินดีเลยก็สำหรับวันนี้นะครับรายการครูต้นคุยข่าวคงต้องขอจากลาพี่น้องกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องก็อย่าลืมติดตามกันนะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 11 โมงกว่าๆจนกระทั่งถึงเกือบเที่ยงนะครับเราก็จะมาคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมง40 นาทีนะครับโดยประมาณนะก็ขอจากลาพี่น้องกันไปแต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
โอ้โหแม่ไม่อยู่ ประชดชีวิตแค่ไหน ก็ไม่ทำให้ครอบครัวอบอุ่นขึ้นได้ พบอีกหนึ่งทางออกของความสุข กับผู้ช่วยดีๆ เติมสีสันทันทีให้ทุกครอบครัว อย่างชากิร่าไส้กรอกเนื้อแท้ๆจากออสเตรเลีย ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารเนื้อนิ่ม ชากิร่าพกความอร่อยเติมความอบอุ่น ไม่ว่าจะทอด จะย่าง จะอบก็จบที่ความอร่อย ทุกเมนูน่ากินน่าน่ากินน่า ว้าว อร่อย ชากิร่าช้าทำไมล่ะ เนื้อเน้นๆ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือสั่งซื้อได้ที่ฮอตไลน์ 0637122190 4 หรือ Line @ชากิร่าฮาลาน ชากิร่าฮาลานฟู้ด
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับปีนี้มูลนิธิรอฟฮานมีโครงการ เชือดสัตว์กุรบันเหมือนทุกปีครับแต่ปีนี้พิเศษครับเพราะว่าเราต้องการที่จะนำเนื้อกุรบันนั้นไปให้กับพี่น้องยากจนเสมือนที่เราเคยไปแจกข้าวฟิตเราะห์และก็ข้าวฟิตยะห์ให้กับคนยากจนเราเล็งเห็นแล้วว่า พี่น้องเหล่านี้เนี่ย ไม่มีโอกาสได้ทานเนื้อวัวกับเขาเท่าไหร่นัก เราจึงมีนโยบายในปีนี้นะครับว่าเราตั้งใจ จะขอกุรบันนะครับ20 ตัวหรืออาจจะมากกว่านั้นวัลลอฮุอาลัมแต่เป้าหมายของเรานั้นต้องการ20 ตัวครับส่วนละ นะครับกุรบันปีนี้ของมูลที่รอฟฮานส่วนละ 4,500 บาท นะครับ 4,500 บาทพี่น้องท่านใดต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการทำกุรบันกับเราในปีนี้และเนื้อกุรบันของเรานั้นจะไปให้เฉพาะกับคนยากจนจริงๆในจำนวนที่เราต้องการนั้นพี่น้องสามารถที่จะโทรศัพท์มาที่ธุรการตามเบอร์ข้างหน้านี้นะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์หวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากพี่น้องได้รับการอนุเคราะห์จากพี่น้องเช่นที่ก่อนหน้านี้ที่พี่น้องเคยช่วยเหลือเรามาวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ผู้คนส่วนใหญ่มักตื่นลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหลังจากได้ยินเสียงนี้ แต่สำหรับเราโรงเชือดไก่ศาลาแดงกว่า 22 ปีแล้วที่โรงงานแห่งนี้ไม่เคยหลับไหล เพราะเราได้ให้บริการไก่สดฮาลาลแก่ผู้คนโดยไม่มีวันหยุดตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความตั้งใจ มิตรภาพ เจตนาที่ดี และคุณธรรมแห่งการค้าตามวิถีอิสลาม เพื่อให้คุณได้มั่นใจว่าสิ่งที่คุณได้รับคือสิ่งที่ดีที่สุดจากเรา
เราจะขายโดยยุติธรรม เราจะเอากำไรไม่มาไปจากตรงนี้
พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ กับกระบวนการของไก่สดฮาลาลจากโรงเชือดไก่ศาลาแดง ที่มาพร้อมกับคุณภาพความสดและการยอมรับของผู้คนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และวันนี้ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีก หรือโรงเชือดไก่ศาลาแดง ยังคงมุ่งมั่นต่อไป เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตไก่สดฮาลาลให้กับผู้คนในสังคม ด้วยจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบ และร่วมแบ่งปันโอกาส ด้วยกับวิถีของการค้าตามแบบอย่างของอัลอิสลาม
ซูลสั่งไว้ เมตตาสื่อตรงจริงใจ แต่เหนืออื่นใด ต้องมีจิตใจเพื่อแผ่ ใจเพื่อแผ่ ลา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 ลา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 